อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนและพัฒนาเศรษฐกิจทั้งในระดับประเทศและระดับโลกสร้างรายได้เข้าประเทศจากการส่งออกน้ำตาลทราย และเป็นแหล่งสร้างงานสร้างรายได้แก่เกษตรกรชาวไร่อ้อยและแรงงานในภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องและเกิดการลงทุนในอุตสาหกรรมต่อเนื่องอื่นๆเป็นจำนวนมาก ดังนั้นเพื่อให้การบริหารจัดการอย่างเป็นระบบมีประสิทธิภาพและเกิดการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย รัฐบาลจึงได้ตราพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทรายพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ขึ้น โดยมีคณะกรรมการร่วมสามฝ่ายประกอบด้วยผู้แทนเกษตรกรชาวไร่อ้อยผู้แทนโรงงานน้ำตาลและผู้แทนส่วนราชการจากสามกระทรวงได้แก่กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีคณะกรรมการรวมทั้งสิ้นสี่คณะได้แก่ คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย คณะกรรมการบริหารคณะกรรมการอ้อยและคณะกรรมการน้ำตาลทราย และได้จัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายทำหน้าที่เป็นฝ่ายเลขานุการ สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอน เป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงอุตสาหกรรม ที่ตั้งขึ้นภายใต้พระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทรายพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มีภารกิจกำหนดนโยบาย กำกับดูแล ส่งเสริม และพัฒนาอุตสาหกรรมอ้อย น้ำตาลทราย อุตสาหกรรมต่อเนื่อง และอุตสาหกรรมชีวภาพให้เติบโตอย่างยั่งยืน มีเสถียรภาพ รวมทั้งสร้างความเป็นธรรม และรักษาผลประโยชน์ในระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย และผู้บริโภค สอน มุ่งมั่นพัฒนาอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายให้เติบโตอย่างเข้มแข็งและมีศักยภาพ ตามหลักธรรมาภิบาล ภายใต้การบริหารงานของผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ ประกอบด้วย เลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย และรองเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย โดยมีการแบ่งส่วนราชการดังนี้ กลุ่มตรวจสอบภายใน ทำหน้าที่ตรวจสอบการบริหารการเงินบัญชี กลุ่มพัฒนาระบบบริหาร ทำหน้าที่ในการพัฒนาการบริหารให้เกิดผลสัมฤทธิ์ มีประสิทธิภาพและคุ้มค่า สำนักงานเลขานุการกรม ทำหน้าที่งานบริหารทั่วไป งานช่วยอำนวยการ การเงิน บัญชี งบประมาณ พัสดุ งานบริหารและพัฒนาบุคลากร ประชาสัมพันธ์ และงานด้านกฎหมาย กองยุทธศาสตร์และแผนงานทำหน้าที่ หนึ่ง การศึกษา วิเคราะห์ จัดทำแผนยุทธศาสตร์ในการส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมอ้อย น้ำตาลทราย อุตสาหกรรมต่อเนื่อง และอุตสาหกรรมชีวภาพ สอง ติดตามสถานการณ์รวบรวมข้อมูลการค้า การลงทุน ข้อมูลสารสนเทศ เพื่อนำมาวิเคราะห์ชี้นำและเตือนภัย รวมถึงสำรวจพื้นที่เพาะปลูกอ้อย และการรับรองตั้งหรือขยายโรงงานน้ำตาล สาม ติดต่อประสานงานความร่วมมือกับหน่วยงาน ทั้งในประเทศ ต่างประเทศ และองค์การระหว่างประเทศ กองอุตสาหกรรมอ้อย น้ำตาลทราย และอุตสาหกรรมต่อเนื่อง ทำหน้าที่ หนึ่ง เสนอแนะแนวทางในการบริหารจัดการ สนับสนุน ส่งเสริมการวิจัย และพัฒนาอุตสาหกรรมอ้อย น้ำตาลทราย อุตสาหกรรมต่อเนื่อง และอุตสาหกรรมชีวภาพ พร้อมทั้งสร้างกระบวนการเรียนรู้ และเผยแพร่ข้อมูลทางวิชาการที่เป็นประโยชน์ แก่เกษตรกรชาวไร่อ้อย โรงงานน้ำตาล และผู้ที่สนใจ สอง กำกับดูแลและตรวจสอบการผลิต การซื้อขายอ้อย การจำหน่าย และขนย้ายน้ำตาลทรายและผลพลอยได้ รวมถึงการวิเคราะห์คุณภาพอ้อยและน้ำตาลทราย และสอบทานห้องปฏิบัติการ ให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยอ้อยและน้ำตาลทราย ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายภาคที่ หนึ่งถึงสี่ เป็นตัวแทนของสำนักงานในส่วนภูมิภาค ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการศึกษา วิจัย พัฒนา และติดตามสถานการณ์ข้อมูลสารสนเทศ การชี้นำ เตือนภัย และให้บริการข้อมูลทางวิชาการ การวิเคราะห์ และทดสอบคุณภาพอ้อยและน้ำตาลทราย ให้แก่เกษตรกรชาวไร่อ้อย และโรงงานน้ำตาลทั่วประเทศ ประกอบด้วย ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายภาคที่หนึ่ง จังหวัดกาญจนบุรี มีความเชี่ยวชาญด้านการปรับปรุงพันธุ์อ้อย และเป็นที่ตั้งของศูนย์การปรับปรุงพันธุ์อ้อยแห่งประเทศไทย ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายภาคที่สอง จังหวัดกำแพงเพชร มีความเชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการอ้อย เครื่องจักรกลการเกษตร ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายภาคที่สาม จังหวัดชลบุรี มีความเชี่ยวชาญด้านการป้องกันโรคและแมลงศัตรูอ้อย ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายภาคที่สี่ จังหวัดอุดรธานี มีความเชี่ยวชาญด้านดิน น้ำ ปุ๋ย สำนักบริหารอ้อยและน้ำตาลทราย ทำหน้าที่ หนึ่ง การกำกับ ควบคุมการผลิต การขนย้าย การจำหน่าย ส่งมอบน้ำตาลทราย สำรวจราคาน้ำตาลทราย และควบคุมระบบการซื้อขายให้เกิดความยุติธรรมแก่ทุกฝ่าย สอง เปิดรับจดทะเบียนชาวไร่อ้อย และหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย และสำรวจปริมาณอ้อยและพื้นที่ปลูกอ้อย สาม ตรวจสอบข้อมูลการให้สินเชื่อเกษตรกรชาวไร่อ้อย สี่ จัดทำโครงการพัฒนาด้านอ้อย การวิจัย และพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตอ้อย และน้ำตาลทราย สำนักงานกองทุนอ้อยและน้ำตาลทราย ทำหน้าที่ หนึ่ง ศึกษา วิจัย พัฒนา และส่งเสริมการผลิต การใช้ และการจำหน่ายอ้อยและน้ำตาลทราย สอง รักษาเสถียรภาพของราคาน้ำตาลทรายที่ใช้บริโภคในประเทศ อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย เพื่อผลประโยชน์ของชาวไร่อ้อย โรงงานน้ำตาล ผู้บริโภค และเพื่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศ สอน พร้อมเดินหน้าพัฒนาอุตสาหกรรมอ้อย น้ำตาลทราย อุตสาหกรรมต่อเนื่อง และอุตสาหกรรมชีวภาพ ร่วมกับทุกภาคส่วนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรชาวไร่อ้อย และเพิ่มขีดความสามารถให้อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของไทย มีความเป็นสากล สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมตลอดไป